คู่มือ ผู้บังคับหมู่ ผู้บังคับหมวด ผู้บังคับกองร้อย เหล่าทหารราบ คุณลักษณะ ของผู้นำที่ไม่เอาไหน 1. หูเบา 2. เจ้าอารมณ์ 3. ข่มลูกน้อง 4. จองเวร 5. เห็นแก่ตัว 6. กลัวเหนื่อย 7. เฉื่อยชา 8. ไม่รักษาคำพูด 9. ขาดมนุษยสัมพันธ์ 10. มันอวดดี 11. ขี้อิจฉาประจำ 12. ลำเอียง 13. เลี่ยงความจริงใจ 14. ไม่รับผิดชอบ 14 ข้อนี้เป็นคุณลักษณะของผู้นำที่ไม่เอาไหน ตัวชี้วัดความเสื่อมของกำลังพล ความเสื่อมของกำลังพล มีดังนี้ 1. เรื่องวุ่นวาย 2. หายมากนัก 3. ชักหมดเปลือง 4. เรื่องแกล้งป่วย 5. ช่วยหนีขาด 6. ตลาดมืด 7. ฝืดเคารพ 8. ไม่พบสะอาด 9. ฟาดเสบียง 10. เถียงอนุศาสน์ 10 ข้อนี้ คือตัวชี้วัดความเสื่อมของกำลังพล ระเบียบการนำหน่วย ขั้นที่ 1 รับภารกิจ อาจได้รับในรูปแบบของคำสั่งเตือน คำสั่งยุทธการ หรือคำสั่งเป็นส่วนๆ ทันทีที่ได้รับคำสั่ง ต้องเริ่มวิเคราะห์ภารกิจ โดยใช้ปัจจัยมูลฐาน เม็ดที ดังนี้ 1. ภารกิจคือให้ทำอะไร 2. ทราบข้อมูลอะไรบ้างเกี่ยวกับฝ่ายตรงข้าม 3. ลักษณะภูมิประเทศและลมฟ้าอากาศมีผลกระทบต่อการปฏิบัติอย่างไร 4. กำลังยุทโธปกรณ์ของฝ่ายเรา ที่มีอยู่มีอะไรบ้าง 5. มีเวลาอยู่เท่าใด ระเบียบการนำหน่วยขั้นที่ 2 การออกคำสั่งเตือน ในคำสั่งเตือนจะต้องมีข้อมูลข่าวสารเพียงพอสำหรับเริ่มต้นการเตรียมการ และมีคำแนะนำที่จำเป็นขั้นต้นให้กับหน่วยรอง ข้อมูลข่าวสารในคำสั่งเตือนควรมีดังนี้ 1. ภารกิจหรือลักษณะของการปฏิบัติ 2. เวลาที่จะปฏิบัติการ 3. คำแนะนำให้กับสถานที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติ 4. เวลาและสถานที่ที่จะออกคำสั่งยุทธการ ระเบียบการนำหน่วยขั้นที่ 3 จัดทำแผนขั้นต้น โดยใช้การประมาณสถานการณ์เป็นหลักในการจัดทำการประมาณสถานการณ์ เป็นกรรมวิธีในการแสวงข้อตกลงใจทางทหาร มีขั้นตอนการปฏิบัติอยู่ทั้งหมด 5 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 ภารกิจ พิจารณาภารกิจที่ได้รับมอบ วิเคราะห์ภารกิจตามเจตนารมณ์ของผู้บังคับบัญชาเหนือขึ้นไป 2 ระดับ 2. ข้าศึก พิจารณา ประเภท ขนาด การจัดยุทธวิธีและยุทโธปกรณ์ของข้าศึก ที่คาดว่าจะเผชิญหน้า 3. ภูมิประเทศ พิจารณาผลกระทบของลักษณะภูมิประเทศ และลมฟ้าอากาศ ต่อกำลังฝ่ายเราและข้าศึก ระเบียบการนำหน่วยขั้นที่ 4 เริ่มต้นการเคลื่อนย้ายที่จำเป็น การปฏิบัติในขั้นตอนนี้อาจเกิดขึ้นก่อนหรือหลังขั้นตอนใดก็ได้ในระหว่างดำเนินการ ตามระเบียบการนำหน่วย ระเบียบการนำหน่วยขั้นที่ 5 การลาดตระเวนตรวจภูมิประเทศ เพื่อตรวจสอบผลการวิเคราะห์ภูมิประเทศ ปรับปรุงแผน ยืนยันสภาพเส้นทางที่ใช้ได้ ระเบียบการนำหน่วยขั้นตอนที่ 6 ทำแผนสมบูรณ์ โดยใช้ผลจากการลาดตระเวนตรวจภูมิประเทศ และการปรับปรุงแผนตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป ระเบียบการนำหน่วยขั้นที่ 7 ออกคำสั่งสมบูรณ์ 1. เพื่อให้หน่วยรองเข้าใจแนวความคิดและการปฏิบัติภารกิจอย่างชัดเจน ควรออกคำสั่งณบริเวณที่สามารถมองเห็นที่หมาย หรือณพื้นที่แนวตั้งรับ 2. ต้องมั่นใจว่าผู้บังคับหน่วยรองเข้าใจภารกิจ เจตนารมณ์ของผู้บังคับบัญชา แนวความคิดในการปฏิบัติ และกิจที่ได้รับมอบ ขั้นที่ 8 กำกับดูแล ทำได้โดยการซักซ้อมและการตรวจ 1. การซักซ้อมทำเพื่อฝึกปฏิบัติกิจสำคัญยิ่ง ปรับปรุงแก้ไขการปฏิบัติจนมั่นใจ ทำให้ทราบจุดอ่อนหรือปัญหา ข้อที่ 2 การตรวจ อาวุธกระสุน เครื่องแต่งกาย เครื่องมือเครื่องใช้ เครื่องมือที่จำเป็น ความเข้าใจของทหารในภารกิจ การติดต่อสื่อสาร เสบียงแห้งและน้ำ การพราง ข้อบกพร่องจากการตรวจคราวก่อน ปัจจัยเม็ดที 1. M Mission ภารกิจ พิจารณาภารกิจที่ได้รับมอบ วิเคราะห์ภารกิจตามเจตนารมณ์ของผู้บังคับบัญชาเหนือขึ้นไป2ระดับ 2. E Enemy ข้าศึก พิจารณาประเภท ขนาด การจัดยุทธวิธีและยุทโธปกรณ์ของข้าศึกที่คาดว่าจะเผชิญหน้า 3. T Terrain ภูมิประเทศ พิจารณาผลกระทบของลักษณะภูมิประเทศและลมฟ้าอากาศต่อกำลังฝ่ายเราและฝ่ายข้าศึก 4. T Troop Available กำลังที่มีอยู่ พิจารณาสถานภาพของกำลังพลและหน่วยรอง คุณลักษณะ ขีดความสามารถของระบบอาวุธ 5. T Time เวลาที่มีอยู่ วางแผนการใช้เวลาโดยยึดถือแผนขั้นต้นเป็นหลัก และปรับแก้ตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป